สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Easy Teach Channel นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานมากๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแชร์ Driver Printer หรือวิธีการ Add Driver Printer ให้มันสามารถปริ้นได้หลายๆเครื่องนะครับสมมุติว่าในบริษัทเราหรือในร้านค้าเราก็ได้นะครับ มีคอมพิวเตอร์อยู่ 5 เครื่อง แต่ว่าเรามี Printer เครื่องหนึ่งแล้วก็มี Printer ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องแม่เครื่องหนึ่งแล้วเราต้องการให้อีก 4 เครื่องสามารถสั่งปริ้นมาออกเครื่องปริ้นเครื่องเดียวได้นะครับ โดยไม่ต้องเป็น Printer ที่มีระบบ network ในตัวนะครับ อันนี้คือหมายถึง Printer รุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ เราสามารถแชร์ driver ให้กันได้นะครับผม โดยวิธีการแชร์ในวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆ โดยการแชร์ผ่าน address location นะครับ โดยใช้ backslash แล้วก็ค้นหาด้วยชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับทำได้ไม่ยากนะครับ เบื้องต้นเราก็ให้ไปตรงControl Panel นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นวิธีการแชร์สำหรับ Windows 10 นะครับผม Windows 8 Windows 7 ก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาตรง Control Panel นะครับ มาตรง Control Panel เสร็จก็ให้เลือกตรง Category นะครับ แล้วก็เลือกตรง View Device and Printer นะครับ พอเรากดมาตรงนี้ก็จะเห็น driver ที่เราลงไว้นะครับ อันนี้หมายถึงวิธีการแชร์ของเครื่องแม่นะครับ เราจะทำการต่อ Printer ใส่กับคอมพิวเตอร์เครื่องหลักเครื่องแรกก่อนนะครับ พอเรากดมาเราก็จะเห็น driver นะครับ ในที่นี้ผมจะแชร์ Printer Canon 287 นะครับ ก่อนอื่นเราต้องกดตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ Printer Property ครับผม แล้วให้กดตรงคำว่า Sharing นะครับ แล้วก็กดตรง Network and Sharing Center นะครับ เราต้องมาตั้งค่า Network ก่อนนะครับ พอเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม แล้วก็ให้กดตรงChange Advanced Sharing Setting นะครับ พอมาตรงหน้านี้ก็กดอันแรกเลยครับ Turn on นะครับผม กดตัวที่ 2 ก็ Turn on ให้หมดนะครับ อันนี้ก็ Turn on นะครับ กดตัวล่าง ก็แบบนี้นะครับ อันนี้ Turn on Password ให้เราปิดนะครับ กดปิดนะครับ ไม่งั้นมันจะหา driver ไม่เจอ ก็กด Save นะครับ อันนี้เรียบร้อยครับ กดออกเลยครับ ต่อมาให้เรากดตรงนี้นะครับ Change Sharing Option นะครับผม แล้วมันก็จะให้เราเลือกตรงนี้ครับ Share this printer ให้เราตั้งชื่อ Printer ตามใจชอบนะครับ ในที่นี้มันเป็น Canon 287 เนาะ ผมก็จะ โอเค ตัวนี้ก็ได้ ลองเปลี่ยนดูครับ underscore test ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็กด apply ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้คือเราแชร์เรียบร้อยนะครับ แชร์แล้วมันจะมีรูปคนขึ้นมา ต่อไปนะครับ โอเค ไปดูอีกที โอเค แชร์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปพอเรากดแชร์ปุ๊บ เราก็ไปทำการดึงแชร์เรียกว่าดึงแชร์ก็ได้ โดยไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 เครื่องที่ 3 เครื่องที่ 4 นะครับ ให้เรากดก่อนอื่นให้เราดูก่อนนะครับว่าชื่อคอมพิวเตอร์ของเครื่องหลักชื่อว่าอะไรนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ property นะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ชื่อโตคุง Channel นะครับ อันนี้คือชื่อของคอมพิวเตอร์เครื่องหลักนะครับ เราก็กด copy หรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับ พอเราได้ชื่อคอมพิวเตอร์เครื่องหลักแล้วนะครับ ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เพื่อที่จะทำการดึงแชร์นะครับผม โดยกดตรงนี้เลยครับ ตรงช่องนี้เลยครับ แล้วเราก็จะเห็นช่อง Search นะครับผม ให้กด backslash 2 ครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อคอมพิวเตอร์เมื่อกี้เข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้เรามองเห็นคอมพิวเตอร์เครื่องหลักนะครับ หรือว่ากด Enter เลยก็ได้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็น Driver Printer ที่เรากดแชร์ไว้ในเครื่องหลักนะครับผม ก็พอเราเจอปุ๊บ ก็ให้เราคลิกขวา แล้วก็กด Connect เลยครับ อันนี้ผมทำในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อาจจะดูงงๆหน่อย พอเรากดคลิกขวาตรง Driver กด Connect เสร็จปุ๊บ ก็รอสักพักครับ มันก็จะโหลด Driver ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ หรือประมาณ 1 นาที หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นครับ Driver ที่เราแชร์จากเครื่องหลัก ก็จะไปที่เครื่อง 2 3 4 นะครับผม แล้วเราก็สามารถทำการปริ้นได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องซื้อ Printer ถึง 5 เครื่องนะครับ แค่เรามี Printer เครื่องเดียว แล้วก็ต่อใส่กับเครื่องหลัก แล้วก็ทำการแชร์ให้กับเครื่องอื่นนะครับผม เงื่อนไขก็มีแค่ง่ายๆครับต้องเป็นวงแลนเดียวกันนะครับ ถึงจะทำได้ ถ้าวงแลนคนละวงมันจะหากันไม่เจอนะครับ จริงๆการแชร์ Printer มันมีหลายวิธีนะครับ แต่ผมเลือกมาวิธีนี้ครับ วิธีการ add ผ่าน address location แล้วก็ backslash ด้วยชื่อคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับวิธีการแชร์ปรินเตอร์ให้สามารถปริ้นได้หลาย ๆ เครื่องในวงแลนเดียวกันนะครับผม ก็ถ้าใครสงสัยก็ลองทักเข้ามาถามใน ในคลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ พอดีบางคนอาจจะทำแล้วอาจจะได้เลย บางคนทำแล้วอาจจะติดนั่นติดนี่ก็ลองแคปรูปส่งมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขให้นะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ